คณะกรรมาธิการยุโรปหรือ EU ได้ออกมาตรการอนุญาตให้ผู้เดินทางสามารถเข้าประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปได้หากได้รับการฉีดวัคซีนโควิด1 9ที่ได้มาตรฐานองค์การยาแห่งสหภาพยุโรปและองค์การอนามัยโลกให้การรับรองประเทศไทยโดยกระทรวงสาธารณาสุขร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและคณะกรรมาการการสาธารณาสุขร่วมมือกันพัฒนาแพลตฟอร์ม หมอพร้อมเพื่อเชื่อมโยงระบบ EU Digital COVID Certificate หรือเอกสารรับรองโควิดแบบดิจิทัลโดยมีทั้งแบบเอกสารที่ออกให้นัจุดฉีดวัคซีนและผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนอยู่ในรูปแบบ QR Code ที่มีลายเซ็นดิจิทัลป้องกันการปลอมแปลงได้มาตรฐานของสหาภาพยุโรปซึ่งจะแสดงผลอยู่ในฟังก์ชัน Digital Health Pass บนแพลตฟอร์มหมอพร้อมทั้งแอปพลิเคชันและ Li าย OA ในการรับรองว่าผู้เดินทาง ได้รับวัคซีนต้านโควิด -19 แล้วครบ2โดสหรือ14วันหลังจากได้รับวัคซีนโดสล่าสุดหรือมีผลรับรองการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เป็นลบภายใน72ชั่วโมงด้วยวิธี rt pcr และ48ชั่วโมงด้วย Rapid Antigen Test ที่คณะกรรมาการยุโรปให้การรับรองหรือได้รับการรักษาหายจากการป่วยเป็นโรคโควิด -19 มาแล้ว180วันแรกจากการทดสอบด้วย rt pcr เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางระหว่างประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปและประเทศนอกกลุ่มสหภาพยุโรปที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน EU Digital Covid Certificate ถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 คลี่คลายลงเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเดินทางระหว่างประเทศได้อย่างปลอดภยัยหมอพร้อมนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีและการสื่อสารเรื่องสุขภาพเราพร้อมดูแล